ความฮักห่วงกรุณา ว่าจะสอนทุกอย่างสิ้นยังยินก้องสู่คำความเมตตาลื่นลำน้ำกุ้มเหลี่ยมเคียมหัวคอยปิ่นปัวย้ำใจมองให้พองในใจยิ้ม อิ่มบ่กินก็เห็นหน้าแต่เกิดมาจนใหญ่ ยายหักแพงเอาใจใส่อิ่มแนวไหนบ่เทียบซ้ำคำเว้า ป้อนหักยาย ใส่เอียงบ่เทียบได้ ใจยายพองบริสุทธิ์ประดุจฝนชะโลมขวนซุ่มเย็นเสมอน้ำงามเอียงบ่ทอแก้มบัดแนมยายแนมยายสวยบ่มีเบื่อไปอยู่ไสก็อยากเมือ หวังเพื่อมาพบพ่อพ่อปานแก้มอุ่นสวรรค์ มวนอีหยังบ่คือยายจาตาน หวานลงสู่อุลาสุขทุกหลานนี้ก็พลอยหายไฟน้ำตา อดทนยัง พลังหยังบ่คือเจ้าเอาสองก่อนประคองป่าแต่น้อยแต่น้อยจนใหญ่มา ได้ปลาหรือปลาแดกจำกำลังถอนเมื่อยทุเลา ยิ้มผู้ใดบ่ทอ ปลาหรือปลาแดกจำกำลังถอนเมื่อยทุเลา ยิ้มผู้ใดบ่ทอเจ้าเหงาหอยซืนสำล้านกาบเบิกบานจับหรือไทยแพงบ่แต่งแปลงแย้งเห็นซึ่ง เสน่ห์ดึงคนมาไกลหอยยิ้มย้ายคือสุขส่วน เห็นบัดใดกะพามวนชวนสนิทชิดเสือเหลือเพียงเข้าโพดทำฮอน เหลือคำสอนเป็นพรยายหมายแทนร่าง เหลือคุณสร้างมงคลบุญหนุนราศี เหลือคำเสกสาใจ ป้องภัยรี เหลือความดียายสวยอำนวยชัย เหลือพระคุณเคยสร้างไว้ ให้ยังหำคะนิ่งหาหอดยาคู่ในอารามก็ยังถามบ่เห็นเจ้า เศร้าจังหันบ่มีเว้นเพ้นอาหารใส่กะตาบุญกฐินผาป่าสร้างศาลาโบสถ์คำกระทำไว้อยู่บ่เศร้า มื้อนี้แนมบ่เห็นเจ้าความเศร้าน่วงโศกจุกทุกบ่มีความจากขานเหลือแต่งานเทื่อสุดท้าย ส่งยายสวยเน่าถึงฟ้าพลาอานิสงส์ส่วน บุญสมภารหลานประมวลล้วนแต่แนวปานีตพร้อมเธอมินน้อมอุทิศหา สัมปรายภพชั้นเทวันห่วง สถิตสวงวิมานแมนแดนสุขี เสวยทิพย์สมบัติฟ้าบารมี เทพนารีบุญอำนวยยายสวย งาม เหลือแต่น้ำไม่โลกหูขอเชิญ